สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง
ครับสวัสดีบ้าวดำครับ
ขายของมาละค่ะ ขายจนเมดอีหลีผมเนี่ยพี่น้องเมดคักเมดเน่ค่ะสาวเฉิ่มก็ได้กำไรทั้งหมดกับแปดร้อยบาทแล้วเถอะน้องเพราะว่าเขาแถมหลายด้วยค่ะ
แม่น
แถมไปพี่น้องรู้ว่าค่ะถ้าคิดเป็นกิโลจากเขาออกมาจากสวนแล้วคิดเป็นเงินออกมาน่ะ แถมไปเกือบห้าสิบโลอะค่ะ <laughs> มาขีดเบิ้งนะคนละสี่ขีดสามขีดเขาขายไปสิบคนเท่ากับสามสิบสี่สิบโลละพี่น้องแล้วก็ยากแหละเนาะค่ะ ใจดีพี่น้องใจดีแล้วก็ ขายง่ายขายคล่อง
ขายง่ายขายคล่องครับ
ลูกค้าเห็นข้าวโพดเสริมกับซื้อรถหนังนี่ขายดีเพิ่นก็ถือใจค่ะเสร็จจากขายข้าวโพดแล้วเสริมกันเลยหาพี่น้องมาเห็นในยูนึกกินนะค่ะในมื้อนี้ในหูดำเพิ่นเฮ็ดสู้เสริมกินอีกค่ะร้านเขามันไก่ในหูดำเนาะค่ะแซ่บๆพี่น้องแล้วเฮ็ดแซ่บอีหลีเด้อค่ะ ไก่กับสดๆเนาะค่ะ ไก่เลือดแล้วก็อันนี้น้ำข้าวมันไก่ค่ะแซ่บๆเลยพี่น้องน้ำซุปเขาก็จะมีซี่โครงหมูเอ้ยซี่โครงไก่เนาะค่ะใส่หัวใส่เท้าแล้วก็มีแตงบักหอมค่ะก่อนอื่นเขาก็ตักเข่าก่อนเนาะเดี๋ยวเนาะ แต่ว่าไก่อย่างเขากินแบบบริการเจ้าของรถเนาะตักเอาแตะเข่าแล้วค่ะ
แม่นครับ เอาเลยเถอะ
อืม
อืม
เข่าหงใส่น้ำไก่อยู่บ่เนี่ยหรือว่าหงปกติ
หุงธรรมดาครับอันนี้เขามาดัดแปลงเซล
บ่า ให้กินทุกส่วนเอาเนาะ
แม่นครับ
แซ่บๆแต่ว่าเราเห็นน้ำจิ้มแซ่บคือสุดละเข่ามันไหลก็บ่อยากดอก
หุง
อืม นะค่ะกินของคนมันเนี่ยเป็น
มา พูดครับแซ่บพี่น้องมา
แซ่บเนาะไก่ดูปุ่นน่ะมีทางใส่ผู้ใดอยากใส่ก็หลายก็ใส่เลย มาเด้อค่ะมากินข้าวมันไก่กินข้าวแล้งมื้อนี้ข้าวมันไก่เด้อค่ะพี่น้องแซ่บๆในหูดำมากก็เสริมกันเลย
นะครับ
สวนเรากินค่ะ
บ้าสีชมพูกับสีแหลกคน โอ้ย
หมดมือหมดเว้นนะพี่น้องเนาะ ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ฝากอัน เอาเป็นกำลังใจให้สาวเสริมกับนายหูดำแล้วก็ครอบครัวแล้วเด้อค่ะ กลับมามองเยอะแยะกันเลยสาวเสริมน่ะมีความสุขเมื่อยๆแบบมีความสุขนะพี่น้องจะบอกว่าถือ เมื่อยละกับเวลามันไปค่ะบ่เมื่อยดอกเขาเหมือนพลังอะนะพี่น้อง แต่ว่าเขามีความสุขความสุขเขาได้เห็นลูกค้าเขาได้เห็นการอยู่การกินของครอบครัวพ่อแม่ ก็เหลืออย่างเดียวที่
ลูกหลานยังวะแย่มาก
อหย่างก็ล่ะ อืม แต่อย่างเดียวที่เฮ็ดบ่ได้ก็คือ บัดอันนี้อย่างก็เขาว่านะ บัดพ่อแม่เฒ่ามาสิให้พ่อแม่สบายซั่นพ่อแม่แฮ่งทุกข์เวียกพี่น้องแต่เพิ่นมีความสุขนะค่ะนี่เขาก็เสริมเว้าเล่นเว้าหัวเว้าอย่างนั้นซื่อๆถ้าใจจริงเขาก็อยากให้พ่อแม่แบบบ่ได้เฮ็ดอีหยังเนาะช่วงบั้นปลายแต่สุดท้ายเพิ่นก็เป็นเป็นคนดูคือเฮาเนี่ย สุดท้ายเพิ่นก็ลงมือมาเฮ็ดคือเก่า
กระโดดบ่ได้
อืม เห็นแม่แล้วก็บางเรื่องก็อืม
ทำไม
อืม
จานโต
ก็บ่ก็อ่
จานเป้า
อ๋อ ถามเป้า
อืมเอาไปให้ดู
แซ่บแซ่บเด้อพี่น้อง ลืมบอกเหรอ
หืม
เธอหนาแบบเปลี่ยนจากเนื้อไก่กลายเป็นน่องไก่ได้ปะ
ได้เบิด
อืม เขาได้กินหลายคนเธอต้องเฮ็ดอันนี้หลายขึ้น
อันนี้สองคน ให้หลายมันเหลือ
หมดแล้วบ่เนี่ย
เบิดละ
เอาเฮ้ยหน่อยแห้ง
หลายมันเหลือ
เหลือกับใส่ตู้เย็นปะ
ให้หน่อยๆแซ่บๆ
บัดเดือปัญญา อืม โดยเฉพาะเราเสริมแห้งมาก กินข้าวมันไก่คือกิน คือกินน้ำจิ้มอะไรอยู่ละเนาะ กินโปโปได้เด้อค่ะมื้อนี้ใกล้หลาย ย้ำไปซื้อบนก็จังขออยากได้สักใกล้ให้เนาะ
เขาอยากซื้อแต่มันไหนหน่อย
ไฮไลท์สำหรับเฮาน่ะร้านใดล่ะ <laughs> เพราะว่าเฮากินหลาย ยกเว้นคุณจากคุณครูแหละฉันไม่เคยกินข้าวมันไก่ฝีมือผู้ใดเลยดิเถอะ
แต่ไปอ่ะ
ตะกี้เนี่ย หมายถึงว่าที่ว่าเฮ็ดกินเองบ่แม่นร้านค้าน่ะ
อืม
คุณครูเฮ็ดตะกี้ แล้วก็มีเธอที่ว่ามาจีบฉันใหม่ๆน่ะ ยังมีลูกอยู่ซุมื้อนี้น่ะ ยืมโทรศัพท์เครื่องเก่านั่นเหรอ อืมเนาะเนาะ
ไม่รู้
เครื่องมันหรือเปล่า อืม บัง เอามาอ่านกันเด้อค่ะ มันมันอยู่ใน เฟซบุ๊ก เนี่ย ที่ฉันมีความรู้สึกว่าฉัน เอาภาพนี้ไว้อยู่นะมันเป็นภาพความทรงจำ
เสียงบ่
เสื้อเขียว แค่นั้นเธอก็ลืมละ เอามันมันอยู่ใน เฟซบุ๊ก บ่เธอ อืมหาไปเห็นอีหลีเนี่ย แต่ว่าฉันจำภาพได้บ่บ่จำภาพได้ติดตา แต่บ่ลืม เอาอีหลีป่ะ ความรู้สึกว่าฉันอยู่ในนี่นะ มาเก็บรูปไว้แบบว่าโมเมนต์สำคัญสำคัญเนี่ยเก็บไว้ได้อเสริมนะ
มาเปรี้ยวครับ
<laughs> หากันด้วยค่ะ เขากระเตียบอยากอ้างก็อยากอ้าง เอาว่ามีอีหลีตลอดเธอ
มีใส่นุ่น
เออตั้งแต่อยู่ใน เฟซบุ๊กจ้ะนะเออนี่เด้เหลืออยู่
อ่า
เด้พี่น้อง เห็นปะค่ะ เฮ้ยเฮ้ยเห็นแล้วกินเนาะ รีแสงลงบ่ะ ในหัวดำด้วยค่ะที่เสือเสริมอีกด้วยน่ะเสือหมักกะแลง ได้เขามันใกล้เขาเสริมกิน
แล้ว
เนี่ย
อืม
<laughs> พี่น้องบนคอมเมนต์เข้ามาแบบหลายท่านบนให้กำลังใจ เวลาทะเลาะกันหรือว่าเวลางอนกันให้นึกถึงวันดีๆของเขา ว่าเรื่องประทับใจนี้ความประทับใจอย่าง อธิบายไม่ได้แล้วเนาะซึ่งว่าเนี่ย เกินอธิบายแล้วไหม
อยากอธิบายแนวอธิบายไม่ถูก
ให้อธิบายคำว่าเบื่อนี่ง่ายกว่าปะหรือว่าบ่มีคือกัน มีปะ เบื่อเสร็จปะ <laughs>
มันก็มีเบื่อมีหักครับพี่น้อง
อืม
นี่
ตัวนี้ไม่เบื่อแล้วพี่น้อง
เบื่อก็คือว่าภาษากับเบื่อคือแบบว่า
อืม
เอ้า คือให้เฮ็ดคักแท้สินะ
คำว่าเบื่อกับไปว่าบ่หักกว่านี้
อืม ทำไมแม่คอมเมนชั่น เบื่อไปยังคือไม่เฮ็ดกันคำเดิมๆใช่ไหมคือแบบไม่เฮ็ดแบบเดิมๆใช่ไหม
เองบอกให้จะเป็นไกลกันนะ
บ่ไปไกล เขาบอกว่า เขาเบื่อเอ้า เขาบอกสิเขาบอกใจอีกมันจะเบื่อใช่ไหม
หมู
แต่บ่ได้ว่าสิสั่งใช่ไหมแต่ก็หากันต่อ
พูดละ
อีหลี
ถ้าเสริมกับเบื่อแล้วดิ
มันเห็นมีว่าเอ้า
ไม่เบื่อแต่ว่าไม่หวานเหมือนเดิม
ได้วางไหน
บ่หวานเหมือนเดิม โอ๊ยตะกี้เขาบ่หวานหรอกว่ะ
มันบ่หวาน
อืม
ดูสิมาตลอดเลย
อืม เออ หวานสุดคือท้ายรูปครู อืมท้ายรูปจังเสีย ตามกัน
หวาน
สมมติท้ายทำกับสามารถท้ายรูปทุกมือ ก็เลยว่ามีโมเมนต์นั้นพี่น้อง ก็เลยว่ามีโมเมนต์ที่ว่าฉัน อยากถ่ายรูปกับเธอเสียเนาะไม่มีล่ะ
ได้ทายทุกมือวะ
อืม ก็คือจะ เธออยากถ่ายรูป
ได้กินปลาไทยน้ำเขียดนี่
เออ
เนี่ยแหละให้ทายไปทายนั้นไปแล้วเครียดไปแล้ว
อีกอย่างเขางามบ่อมนะพี่น้อง ว่าแม่นหมายถึงว่าเขาหมั่นใจว่าเขางามเสีย เขาก็เลยอยากถ่ายแตรูปตะกี้น่ะ สมมติเห็นโทรศัพท์นี่ <laughs> ขนาดมูขอถ่ายรูป มาถ่ายรูปน้ำเน่อหย่างแต่ว่าเป็นว่าเป็นปื้มมาเป็น
บ่
เอฟ ซี หรืออหย่างได้พี่น้องมูบวกกัน
จากกันตะกี้เฮ็ดงานเนาะเลิกเด็กอันนี้ทั้งนี้นอนอยู่ เพิ่นเลิกงานมาเพิ่นมาเพิ่นงานเนี่ย แต่มาถ่ายรูปนั่นคนหนึ่งกำลังนอน <laughs> เขามาถ่ายน้ำกับเครียดตะกี้ครับ
อ๋อก็บ่ถึงว่าเครียดดอกเฮ้อ
เนี่ย
แม่ง เว้ยหมามาหมาสิประมาณนี้เสีย
อืมจัดเถอะ
บางทีก็อยากถามคู่รักมันอยู่ที่แบบคู่ที่มันหวานๆกันนะ แล้วก็หวานได้โดนนะ แต่ก็หายากพี่น้อง
หาอย่าง แต่ก็มี
แต่ก็มี หมายถึงว่าบ่หวานแต่ว่ามันก็ฮักกันนะค่ะ แต่ว่าคู่ที่หวานแล้วเพิ่นเติมเต็มให้กันตลอดนะ
หายาก
อืม เออ
วันเสมอต้นเสมอปลาย อืม
ตะกี้รู้สึกว่าฮักกันไม่ไม่กะมีแต่อยากผูกมัดอยากครอบครอง ทั้งที่ใจนึงก็คิดอยู่ว่า เป็นสาวเป็นกระเทยน่ะ จะสิมาครอบครองอย่างบ่สมหวังเรื่องความรักอยู่แล้วอย่างคือ มาอยู่กันไปกันมาก็ หายไปเองเนาะ
เขาไม่ต้องอธิบาย
อืม บัดหึงบัดหวงอีหยังน่ะหายไปเองไหม หรือเคยว่าเขาอยู่กันตลอดบุเนาะ
นั่นเนี่ย
แล้วนั่นก็เป็นสิ่งที่เขาเลือกเด้
เขาไม่ต้องอธิบายเขาอัน ที่กับคนบอกว่า แสดงดีกว่า
คือสมัยก่อนสิในหัวดำเราสิแบบ ชีวิตต้องไปนอกแค่นั้นแบบ
เขาอธิบายไปซ้ำเขา คนมาเห็นภาพ
ชีวิตเราเนี่ยต้องอยากไปนอกแค่นั้นเราจะคิดแค่นี้ เพราะว่าเมืองไทยมันหาเงินยากเนาะสมมติ มันไปเมืองนอกมันก็ได้เดือนละสี่ห้าหมื่น ดีกว่ากันบ้าง มันก็เลยแต่มุมมองเนาะค่ะ เอาอีกบ้างหน่อยนึงมา
เอาแต่หอมแดงพอละ พอละเฮ้ย
น่าอยู่กัน แต่ส่วนตัวเสริมเสริมคิดว่า เสริมไม่อยากไป ไม่อยากไปแล้วก็ไม่ได้เห็นเงินหลายคือเพิ่นแล้วก็เลยอยู่ได้ อยู่หาอยู่สิบอยู่บ้านอยู่ซองเขาเนี่ยอยู่ได้ เพราะว่าไม่ได้เคยรับเงินเดือนหาหกหมื่นนี่อย่างคือตะกี้เนาะ เสริมขายเกือบนี่สิกะเดือนได้หมื่นกว่าบาทก็คือ เขามีสันอองเสือคือดีใจสุดๆแล้ว ก็เลยไม่รู้ว่าหวยหาคืออย่าง พ่อแม่กับไม่ได้ว่าเออไม่อยากไปนอกไปไปบังคับรู้สึกกับบ่มี
เออเอาแค่เราเนี่ยเนี่ยก็ผักกาดขาว
ตั้งแต่
เนี่ยก็
อ๋อ
อืม
ก็เลยไม่ได้ไปใส่ยักษ์เกลือ ไม่ได้ไปใส่น้ำมูจ้าเกลือพี่น้อง กรุงเทพกรุงไทยก็นับเทื่อได้ มีแต่คิดว่ามือหนึ่งมือหนึ่ง สิเฮ็ดจังใดให้เจ้าของเป็นเสาหลักสิเฮ็ดจังใดให้เจ้าของดูแลผู้อื่นได้ อย่างสินะ จะไม่เห็นงานไอทีซีน่ะเสริมถือว่าเป็นเสาหลักเลยแหละ เงินเดือนเจ็ดแปดพัน กรมแรงงานก็เริ่มคืนในคืนในเรื่อยๆ จากเจ็ดแปดพันจ้ะ ค่าขอค่าความบวกกันไปกับมื่นห้ามื่นหกดีใจร้ายพี่น้อง เจ้าสิโอมาบอกแม่จะว่าจะอยู่เมืองนอกจะได้หกเจ็ดหมื่น ก็ซื้ออยู่ อืม ก็ซื้ออยู่บนโดมาเล่น เห็นแม่เพิ่นใส่ตอกใส่ทองอหย่างแต่ก็อยากซื้อให้แม่ใส่อยุตะวักอะ ซื้ออยู่หันไม่อยากไป หันไม่อยากไปแต่
อืม มันเจอครับ
แซ่บอ่ะ
ครับ
ยังไม่ได้แซ่บเรื่องไหนทีนี้เนี่ยมักเจ้าของจริง
อืม
เมียมักแล้ว
บะหมูระเบิดว่ะ
อืม
พูดอะไร
บางแตงบ่จำบางแตงเท่าแล้วเนาะ ไอ้ว่าปะ บางแตงนั้นมันเมื่อวานละ
แม่น
มันแก่ละ ก็หลายมือแล้วเว้ย
มันนี่ปั่นเอาที่ใบต่ำ
ฮะ
แล้วมือต่ำมันนี่ปั่น
เอามือก็ต่ำกว่า
อืม มีไฟลองปั่นเลย
ฉันเนี่ยเปลือง เปลืองน้ำจิ้มมันกินข้าวมันไก่
อืม
อืม พอครับพี่น้องอืม
เป็นไง
จ้า
เขาปิ่นได้เปิดแล้วว่ะ ข้าวมันไก่ข้าวหน้าหมูที่
อืม
ร้านสาวเฉิ่ม
สมัครอาชีพเลาะอีเหลเนี่ย
อืม เมื่อเปิดเลาะ
อืม น้ำมันกินนะ ขายไปขายมาพี่น้องมักอาชีพเลาะ
เลาะเขาถึงทุกคน
เอาจริงๆห้าเสริมไม่ได้อันนั้นแล้วเนาะในอนาคตน่ะ อยากได้รถกระบะคันหนึ่งแล้วกันแล้วเสริมสิไปตลาดเมืองทอง อันไหนที่เป็นกำไรได้เสริมสิเอามาหมด
ซื้อมาขายดิ
ซื้อมาขายเลยแต่ว่าเสริมจะไม่ขายหลาย หน้าบักทุเรียนก็สิขายบักทุเรียนหน้าบักส้มก็ขายบักส้มนึงสินะ สิบ่เปิดเป็นร้านขายผลไม้เออสิบ่สิบ่เลาะแบบว่ามีหมากนั่นหมากนี่จังซี้ มื้อนี้คือจะจะเสริมไปเอาร้อยโลบักสมร้อยโลเสริมก็จะต้องบักสมมาเลย มื้อหน้าบักทุเรียนก็จะต้องบักทุเรียนมาเสียแต่มาเลาะ เอาละเนี่ยค่ะบัดนี้พี่น้องอิ่มหลายค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวเฉิ่มแล้วกันนายหูดำนำเด้อค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เสื่อมหักพี่น้องเด้อค่ะกินจนสิว่าว่าไรพี่น้องแต่ละมือ